หมดเวลาตรงนี้แต่ผมจะมีเรื่องปิดท้ายสักนิดนึง ดูเจ้าสุนัขตัวนี้มันเหมือนจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ มนุษย์ที่ชอบจุดพลุ เจ้าสุนัขสีขาวตัวนี้มันไม่กลัวพลุ พอจุดใช่ไหม มันวิ่งเข้าไปคาบแล้วหันไปทางใครที่จุดน่ะ
คือมันเข้าไปงับพลุอะค่ะพลุมันก็เลยเปลี่ยนทิศทางพุ่งเข้าไปหากลุ่มคนที่อยู่ในงาน
ดูภาพเถอะ
คราวนี้เราวิ่งหนีกันวุ่นเลยนะคะ
มันคือตัวแทนหมู่บ้านชาวสุนัข
ค่ะ
แล้วมันไม่กลัวจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเพราะผู้โพสต์ระบุมันไม่เคยกลัวเลย บางทีมันกระโดดงับลูกพลุเลยนะ นี่
ค่ะ
เห็นไหม น่ะ กลัวที่ไหน
อ้า
นั่น
ค่ะ
นั่น แล้วนี่ถ้ายังจุดต่อไป มันเข้าไปคาบแล้วหันทิศไปหาคนจุดเลยนะ เนี่ยมันยังหันมาหาคนถ่ายนะน้องไบรท์
ค่ะแล้วสุดท้าย
และสภาพมันเป็นยังไงน่ะ
มีภาพปากมันเบินเลยเนี่ยค่ะ คือมันมีแผลที่ปากมันโดนไฟลวกค่ะ โซเชียลก็ให้กำลังใจเอ็นดู ปากเบิน
ท่านผู้ชมฮะ